Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ วันนี้เราจะเรียนพินอินบทที่ 7 นะคะ วันนี้เป็นสระผสมกับตัว I ค่ะ เราจะได้เรียนรู้นะคะว่าเสียง I นะคะ ซึ่งออกเสียง E เนี่ยผสมกับตัว A เราจะออกเสียงยังไงนะคะ I บวก E ออกเสียงยังไง หรือว่า I บวก OU นะคะ I บวก AO ค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังมี I บวก N I บวก NG I บวก AN I บวก ANG และ I บวก ONG ค่ะ นับว่าเสียง I นะคะผสมหลายตัวเลยค่ะ และก่อนที่เราจะเรียนบทเรียนใหม่วันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมีแบบทดสอบเหมือนเดิมค่ะ วัดความรู้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วไปเข้าห้องเรียนพินอินบทที่ 7 สระผสมกับ I กันค่ะ ไปกันเลย มาดูแบบฝึกหัดแรกของเราค่ะ เช่นเคยค่ะเชิงหมู่นะคะ พยัญชนะที่หายไปนะคะ ที่ปิดอยู่นะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะ ลองพอสไว้ก่อน แล้วก็ทำเสร็จก่อนแล้วมาดูเฉลยกันนะคะ ตัวแรกค่ะ ก็คือตัว four four ตัว F นะคะ ตัวที่ 2 ตัวอะไรเอ่ย N ค่ะ ออกเสียงเนอ เนอ ตัวที่ 3 ก็คือตัว H นะคะ ออกเสียงเฮอ เฮอ ส่วนบรรทัดที่ 3 นะคะ ตัวที่ปิดไว้ก็คือตัว J ค่ะ ออกเสียง G G บรรทัดสุดท้ายค่ะ ตัวแรกของบรรทัดสุดท้ายที่ปิดไว้ก็คือตัว Z นั่นเองนะคะ ออกเสียง Z Z และก่อนตัว R อันนั้นก็คือตัว S SH ค่ะ S เป็นยังไงบ้างคะ พยัญชนะคุ้นกันหมดหรือยังนะคะ เดี๋ยวออกเสียงตามเราซื้ออีกรอบหนึ่งค่ะ พร้อมนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี ซือ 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 จือ ชื่อ ชื่อ รือเข้าสู่แบบฝึกหัดที่ 2 ของเรานะคะ ออกเสียงคำคู่เช่นเคยแบบเมื่อบทที่แล้วนะคะจำได้นะคะ เรามาดูค่ะ วันคู่แรกนะคะก็คือคู่นี้ค่ะ ออกเสียงเปิ้นเพิ่น เปิ้นเพิ่น ต่อกันที่คู่ที่2เลยนะคะซันชัน ซันชัน คู่3ค่ะ เจ๋เฉย เจ๋เฉยฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ คู่ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะพยัญชนะสระเหมือนกันค่ะต่างกันแค่ตรงวรรณยุกต์นะคะ ตัวแรกก็คือไป ตัวที่สองไป ไป ไป ถัดมาค่ะ พยัญชนะสระเหมือนกันนะคะวรรณยุกต์ต่างค่ะ 十是十是ถัดไปค่ะ พยัญชนะสระเหมือนกันอีกแล้วนะคะแต่วรรณยุกต์แตกต่างค่ะฝึกออกเสียงวรรณยุกต์นะคะ ถ้าเห็นปุ๊บแล้วออกเสียงได้เลยเยี่ยมยอดเลยนะคะแต่ถ้าคนเริ่มใหม่ๆจะผ่านก่อนก็ได้นะคะช้าๆค่ะ เราซื้อเฉลยแล้วนะคะ สองคำนี้นะคะออกเสียงโถโถ โถโถ อีกคู่หนึ่งค่ะตงต้ง ตงต้ง ถัดมาค่ะ เหมิงเมิ่ง เหมิงเมิ่ง คำนี้ล่ะคะอันนี้สระเปลี่ยนไปแล้วนะคะ พยัญชนะคือตัว G ออกเสียงเกอค่ะ คู่นี้ออกเสียงเก๋กัน เก๋กัน ต่อไปค่ะ เข้าเขิน เข้าเขิน จบแล้วนะคะแบบฝึกหัดที่2เดี๋ยวเรากลับมาทำแบบฝึกหัดสุดท้ายกันสำหรับวันนี้ค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดที่3ของวันนี้นะคะเติมวรรณยุกต์ค่ะเหมือนคราวก่อนเลยนะคะจำได้นะคะ คำนี้นะคะออกเสียงว่าต้า ต้าแปลว่าใหญ่วรรณยุกต์ต้องเป็นเสียงที่4ค่ะต้า ดูตัวถัดไปค่ะคำว่าเหริน เหริน วรรณยุกต์เสียงอะไรคะเหริน เสียงสองค่ะเหริน ถัดมาค่ะคำนี้นะคะคำว่าม้าออกเสียงว่าหมา หมา วรรณยุกต์เสียงที่3ค่ะเป็นเสียงลึกๆนะคะ พอได้กันไหมคะถัดมาค่ะคำว่าเปา เปา วรรณยุกต์เสียงอะไรคะเปาเสียงที่1ค่ะ ถัดมาค่ะเฉา เฉาวรรณยุกต์เสียงที่3ค่ะเราเรียนคำนี้เมื่อครั้งที่แล้วบทก่อนนะคะ ต่อมาค่ะอีกคำหนึ่งนะคะที่เราเรียนเป็นสระพิเศษนะคะของบทที่6นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า r r วรรณยุกต์เสียง4ค่ะแปลว่าเลข2นะคะ r ถัดมาค่ะคำว่าเป๋ เป๋ ลองผันดูนะคะเป๋ออกเสียงเป๋นั่นเป็นวรรณยุกต์เสียงที่3ค่ะ เป๋หมายถึงทิศเหนือค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าจง จง วรรณยุกต์เสียงแรกเลยค่ะจง เราซื้อหวังว่าพวกเราจะคล่องขึ้นแล้วนะคะสำหรับพินอินแล้วก็เสียงพยัญชนะสระพร้อมวรรณยุกต์ทั้งหมดค่ะถ้ายังไม่คล่องนะคะกลับไปทบทวนบทเก่าๆแล้วก็ลองมาทำแบบฝึกหัดอันนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะเราจะกลับมาพร้อมกับบทเรียนใหม่สระผสมกับตัว I นะคะหรือว่าเสียง E ค่ะ สักครู่เจอกันนะคะ พินอินบทที่7สระผสมกับ I อี อี หนี หนี คุณ ยา ยา เสี่ย เสี่ย ลงหรือว่าร่าง เย เย เจ๋ เจ๋ พี่สาว ยู ยู เลี่ยว เลี่ยว เลข6อิน อิน หนิน หนิน ท่าน ยาว ยาว เสี่ยว เสี่ยว เล็ก ยัน ยัน เหนียน เหนียน ปี อิง อิง หมิง หมิง ชื่อ ยัง ยัง เสียง เสียง คิด ยง ยง ชง ชง พี่ชาย 复习和朗读ทบทวนและอ่านออกเสียง เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะ สระผสมกับ I มีเยอะเลยค่ะ สระนะคะ I ออกเสียง E ค่ะ อย่างเช่นคำว่าหนีที่เราเคยเรียนไปตั้งแต่บทแรกเลยนะคะ หนีหมายถึงคุณค่ะ เป็นเสียงเนออีนีนีหนีหนีเสียงที่3แบบนี้นะคะ I ออกเสียง E ค่ะ อย่าลืมนะคะ I ไม่ได้ออกเสียง I ค่ะ ออกเสียง E ค่ะ มาดูเสียง I บวกกับ A นะคะ ก็คือ E กับ R นั่นเองนะคะ เวลาออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เอีย เอีย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเซีย เซีย ที่แปลว่าลงหรือว่าข้างล่างนะคะ เซีย แต่นี้ถ้า I บวกกับเสียง E นะคะ ก็คือเสียง E บวกกับ E แต่ตัว E ตัวนี้นะคะจะออกเสียง เอค่ะ เป็นสระพิเศษอีกตัวหนึ่งนะคะ E บางครั้งจะออกเสียง E แต่ในที่นี้ถ้า E ตามหลังด้วย I จะเป็นเสียง เอค่ะ ตัวนี้นะคะเลยต้องออกเสียงเป็น E ไม่ใช่ E แต่ว่าเป็น E E เช่นคำว่าเจี๋ย เจี๋ย พี่สาวค่ะ E นะคะ G E เจีย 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 หมายถึงพี่สาวค่ะ อย่าลืมนะคะ e ที่ตามหลังเสียง i หรือว่าเสียง e ก็คือเป็นตัว เอค่ะ e e แบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเสียงจริงๆก็คือ i บวกกับ o แล้วก็ u 3 เสียงเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเขียนน่ะจะย่อเหลือ i กับ u เท่านั้นนะคะ ยกเว้นถ้าไม่มีพยัญชนะข้างหน้า ก็ยังต้องคีปตัว o ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ในบทต่อไปนะคะ ในที่นี้ค่ะ ถ้าเสียง I ก็คือ e o ก็คือ o นะคะ บวกกับ u ก็คือตัว u นะคะ เสียงจะออกมาแบบนี้ค่ะ e o e o u นะคะ e o e o แบบนี้ค่ะ e o ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเลี้ยว เลี้ยว เอ u เลี้ยว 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 หมายถึงเลข6ค่ะ เป็นเสียงตัวนี้นะคะ e o e o สังเกตจะมี3เสียงนะคะ e o ไม่ใช่ e u เท่านั้น แต่เป็น e o u นะคะ e o เลี้ยว เลข6ค่ะ ลองฝึกออกเสียงกันดูนะคะ ต่อไปค่ะ เสียง in อินตัวนี้ไม่ยากนะคะ คล้ายๆภาษาอังกฤษเลยนะคะ I บวก n ค่ะ in เช่นคำว่าหนิน หนินนี่เป็นคำสรรพนามอีกคำหนึ่งที่ใช้เรียกบุคคลที่สองนะคะ เราได้รู้คำว่าหนีแล้วใช่ไหมคะ แต่คำว่าหนินเนี่ยเป็นการให้เกียรติผู้ฟัง ที่ฟังเรานะคะ แทนที่จะเรียกว่าคุณเราก็จะเรียกว่าท่านค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้กับผู้ใหญ่นะคะ หนินเป็นเสียงอินค่ะ ตอนนี้ให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกอ่านออกเสียงค่ะ ลองดูค่ะ เสียง I ก็คือเสียงอะไรคะ
อี
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า
หนี
หนีแปลว่าอะไรคะ ลองเลือกค่ะ เราซื้อมีช้อยส์ให้เยอะเลย
คุณ
เก่งมากค่ะ จำได้ คำต่อไปค่ะ คำที่ I บวกกับ A จะออกเสียงไงคะ
เอีย
ใช่ค่ะ e r e กับ r นะคะ อีกรอบนึงค่ะ
เอีย
ยานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า
เซีย
เอาใหม่ค่ะ
เซีย
วรรณยุกต์เสียงที่4เซี่ยหมายถึง
ล่าง
ใช่แล้วเซี่ยแปลว่าล่างค่ะ ต่อไปค่ะ I บวกกับ a นะคะ e กับ a
เอีย
เยนะคะเยค่ะ
เย
เย ยกตัวอย่างเช่นคำว่า
เจี๋ย
เจียแปลว่า
พี่สาว
ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ I บวก O U
โย
U ยกตัวอย่างคำว่า
六
ลิ้วแปลว่าเลขอะไรคะ
เลขหก
เก่งมาก สุดท้ายค่ะ ของแบบฝึกหัดนี้นะคะ I บวกกับ N ออกเสียง
อิน
in เช่นคำว่า
เหนียน
หนิน
หนิน
หนินหมายถึง
ท่าน
ท่านถูกต้องค่ะ ตอนนี้เรามาดูสระผสม I อีก 5 ตัวนะคะ ตัวถัดมาก็คือตัว I บวกตัว A บวกตัว O นะคะ เสียง I ก็คือเสียง E ตัว A ออกเสียง R ตัว O ก็คือ O นะคะ ตัวนี้ออกเสียงแบบนี้ค่ะ ยาว ยาว ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเสี่ยว เสี่ยว แปลว่าเล็กค่ะ เป็นเสียง E R O นะคะ ยาว เสี่ยว เล็กค่ะ อีกเสียงหนึ่งนะคะ I ผสมกับ A N E กับ N ค่ะ ยัน ยัน เช่นคำว่าเหนียน เหนียน เนเอียน เหนียน เหนียนนะคะ แปลว่าปีค่ะ เป็นเสียงเอียน ถัดมาค่ะ ing ออกเสียงอิงนะคะ เป็นแม่กงนะคะ อิง เช่นคำว่าหมิง หมิง แปลว่าชื่อค่ะ หมิง ตะกี้เสียง in ก็คือ in ใช่ไหมคะ จำได้หนิน อันนี้อิง หมิงนะคะหมิงก็คือชื่อค่ะ ต่อไปค่ะอีอังนะคะเอียงตัวนี้เอียง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเสียง เสียง c e อังเสีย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 งแปลว่าคิดค่ะเสียงเอียงนะคะ สุดท้ายค่ะมีเอียงแล้วก็จะมีเสียงเอียงด้วยนะคะภาษาจีนนะคะมีผสมกับไอเยอะเลยค่ะ อันนี้นะคะอีองค่ะเอียง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชงชงหมายถึงพี่ชายค่ะชง ตอนนี้เรามาฝึกออกเสียงกันนะคะ I บวกกับ AO ออกเสียงไงคะ
เยา
เช่นคำว่า
เสี่ยว
เสี่ยวแปลว่าอะไรคะ
เล็ก
ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ I บวกกับอัน e อัน
เอียน
เอียนเช่นคำว่า
เหนียน
เหนียนแปลว่าอะไรคะ
ปี
ถูกต้องต่อไป ing ค่ะ
อิง
อิง
หมิง
หมิงแปลว่าอะไรคะ
ชื่อ
ชื่อใช่แล้วต่อไป e กับอังค่ะ
เอียง
เอียง
เสียง
เสียงแปลว่าอะไรคะ
คิด
คิดคำสุดท้ายแล้ว I บวกกับอง
เอียง
e ยงยกตัวอย่างเช่นคำว่า ซียง
ซียงซยง
ชงแปลว่าอะไรคะ
พี่ชาย
ออกเสียงอีกรอบหนึ่งสิคะทั้งหมดเลยเสี่ยว
เสี่ยว
เหนียน
เหนียน
หมิง
หมิง
เสียง
เสียง
ชง
兄
เจินปังขอบคุณมากค่ะนักเรียนใจเจียนค่ะ
再见。
สวัสดีค่ะ และก่อนจากกันค่ะเราซื้อขออนุญาตประชาสัมพันธ์หลักสูตรพินอินแบบหยางเหล่าซือนะคะเรียนออนไลน์ผ่านซูมค่ะเรียนทั้งหมด17คาบคาบละ45นาทีนะคะจะเรียนสัปดาห์ละ 1-2 คาบแล้วแต่สะดวกค่ะจะเป็นการเรียนแบบกลุ่มนะคะตั้งแต่ 5-10 คนขึ้นไปค่ะสมัครได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสนใจก็ลงชื่อไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราซื้อจะช่วยจัดกลุ่มให้เหมาะสมนะคะถ้าครบคนเมื่อไหร่เราสามารถเปิดได้เลยค่ะ ในหลักสูตรนี้นะคะจ่ายเพียง 4,999 บาทต่อคนแล้วก็ต่อคอร์สค่ะนับว่าคุ้มมากๆค่ะเพราะว่าเราสื่อจะสอนให้ออกเสียงอย่างละเอียดเลยนะคะจะช่วยให้ทุกคนฝึกออกเสียงจีนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ หลักสูตรนี้นะคะเราสื่อจัดสำหรับคนเริ่มเรียนจีนใหม่ๆนะคะที่ยังไม่เคยรู้จักภาษาจีนเลยก็เรียนได้ค่ะหรือคนที่มีพื้นฐานแล้วแต่ออกเสียงยังไม่ค่อยชัดนะคะก็มาฝึกออกเสียงกันได้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้ศัพท์นับร้อยคำด้วยนะคะ ผ่านคอร์สนี้ค่ะ และจะมีการ ฝึกเขียนพื้นฐานอักษรจีนง่ายๆด้วยนะคะ รับรองว่ามาเรียนกับเหล่าซือมีแต่ได้กับได้ค่ะ สนใจนะคะ สแกนไลน์มาคุยกับเหล่าซือเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลงชื่อไว้ก่อนนะคะ谢谢大家ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน และพบกันค่ะ